คาถาล้างกรรม ตัดกรรม สวดทุกวัน เพื่อบรรเทาทุกข์กรรมที่เคยได้ทำไว้ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้อุ้มบุญ แชนแนล จะมากล่าวในหัวข้อ คาถาล้างกรรม ตัดกรรม สวดทุกวัน เพื่อบรรเทาทุกข์กรรมที่เคยได้ทำไว้ คาถาล้างกรรมตัดกรรม สวดทุกวันเพื่อบรรเทาทุกข์ ทุกกรรมที่เคยได้ทำไว้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้อุ้มบุญ แชนแนล ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อนนี้ไป เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ แต่เดิมนั้นพระคาถานี้ได้จากคนที่ตายแล้วฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ได้บอกกับพรรคพวกดวงวิญญาณทั้งหลายที่มีความพยายามทรมานอยู่ในขุมนรกว่า ให้สวดพระคาถาล้างกรรมนี้เรื่อยๆจะช่วยให้พ้นจากความทุกข์ความทรมาน และคนที่สวดพระคาถานี้จะมีความสุข สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายจะไม่กล้ามาทำร้ายมาก้ำกาย ในชีวิตอายุจะยั่งยืนยาว คาถาล้างกรรมให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธ อะระหัง พุทโธเวสสุวรรณโน พุทโธ อะระหัง กัมมะ โตเมตังกัมมะ พันธะนังชีวิตัง ให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกดวงวิญญาณจงไปผุดไปเกิดด้วยเถิด ให้สวดพระคาถานี้สามจบจากนั้นให้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและดวงวิญญาณ ได้ บทสวดมนต์บทกรวดน้ำอิมินาปุญญกัมมะ ขอเดชเดชะบุญกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าอุทิศให้คุณบิดามารดาญาติทั้งหลายสัมภเวสีพราหมณ์อีกทั้งเลือดลิ้นลาพระอินทร์เจ้า พระโคดมพระพรหมฤทธิ์พระอาทิตย์พระจันทร์พระเพชรรุกันพระธาตุพระมาตุลีพระกุงพารีพระภูมิเจ้าที่ พันธจิตพระผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่นำข้าพเจ้ามาเกิดในท้องพระพุทธศาสนา แม่พระคงคา พระเพิงแม่พระพราย แม่พระสุชาติพญายมราชท้าวเวสสุวรรณท้าวจตุโลกบาล ทั้งสี่นาย ตัวข้าพเจ้าได้กระทำผิดจะขอแผ่อุทิศไปยังฝูงผีทั้งหลาย ให้ปิดอบาย ให้เปิดประตูสวรรค์ให้สว่างกระจ่างแจ้ง เกิดในเมืองมนุษย์ให้เป็นสุข เกิดในเมืองสวรรค์ให้เป็นสุข ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ พุทธัง อนันตัง ธัมมัง จักวาล สังฆัง นิพพานนปัจจโยโหตุ คาถาล้างกรรมนี้เป็นคาถาที่ช่วยปัดเป่ากรรมที่เคยทำ ไม่ว่าจะกรรมหนักหรือกรรมเบา ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เมื่อสวดคาถานี้แล้วควรหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้เจ้ากรรมนายเวร ถ้าหากมีเวลาก็ควรจะสวดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้บรรเทาทุกข์ บรรเทากรรมที่เคยได้ทำไว้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง สำนวนสุภาษิตนี้ คล้ายคลึงกับการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตามหลักทางพระพุทธศาสนา เชื่อกันว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อทำให้ผู้ใดเจ็บปวด ย่อมต้องได้รับผลกรรมนั้นกลับคืน ซึ่งวิบากกรรมของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันออกไป บางคนป่วยไม่ทราบ ไม่รู้สาเหตุ ไม่สามารถรักษาได้ บางคนลำบาก บางคนตกงานบ่อย วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกัน กรรมคือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ทั้งในอดีตชาติ หรือในปัจจุบันก็ล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีผลกระทบต่อปัจจุบันและอนาคต ใครทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นย่อมไปตกอยู่ที่ผู้กระทำ ไม่มีใครหลุดพ้นหรือหนีจากกฎแห่งกรรมได้ วิบากกรรมของแต่ละคนก็แตกต่างกัน บางคนว่างงาน บางคนไม่ประสบความสำเร็จกับการทำงาน ครอบครัวมีเหตุต้องทะเลาะกันอยู่เสมอ มีปัญหากับคนรักเป็นระยะระยะ สร้างความทุกข์ให้กับตนเองอย่างมากมาย ดังนั้นวิธีการแก้กรรมให้ตัวเองจึงมีมากมายแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล หนทางใดในการบรรเทาวิบากกรรมนั้นมีซึ่งอำนาจอาจทำได้หลายวิธี ถ้าเจ้ากรรมนายเวรจากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย บริเวณที่เจ็บปวดได้อโหสิกรรมจะหายเจ็บป่วยทันที กรรมนี้จะเบาบางและชีวิตจะดีขึ้นโดยสังเกตจากตัวเรา เมื่อมีสิ่งใดที่ดีเข้ามา สิ่งที่ป่วยก็จะหายไปจนก็จะเริ่มมี แสดงว่าเราเริ่มมีบุญแล้วหากกรรมยังเยอะก็ยังลำบากอยู่วิธีการแก้กรรมไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ เช่น การใส่บาตร ถือศีลกินเจ ช่วยผู้เดือดร้อนถวายสังฆทาน สวดมนต์กราบบิดามารดา ล้วนเป็นมหากุศล การทำบุญให้อธิษฐานจิตทุกครั้งเพื่อนำส่งบุญให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นเจริญขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลเป็นบุญทั้งสิ้นให้ตั้งนะโมสามจบกล่าวว่าข้าพเจ้าบอกชื่อพร้อมนามสกุล พร้อมวันเกิด วันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกรวมถึงองค์เทพเทวาองค์พรหมที่ปกปักรักษากายสังขาร วิญญาณลูกอยู่วันนี้ลูกตั้งจิตถวายบุญที่ทำลูกขอถวายบุญนี้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์รวมถึงองค์เทพองค์พรหมทั้งหลายให้มีพระบารมีมากขึ้น และขอให้ทุกๆพระองค์นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้นทั้งการงานการเงินและความรักให้ลูกมีเดชมีปัญญาโภคะมีภพทุกชาติ และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติปัจจุบันนชาติรวมถึงวิญญาณที่ตามมา และวิญญาณโปร่งใส ทุกผู้ทุกคนศัตรูหมู่มารมนุษย์บริวารญาติมิตรคนรับใช้สามีภรรยาบุตรธิดาทุกภพทุกชาติขอให้ได้รับมหากุศลนี้และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจาก กันณบัดเดี๋ยวนี้เถิดสาธุ ขอให้ข้าพเจ้ามีบารมีสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเต็มขึ้นเพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้นและสร้างคนให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรมเกิดปัญญาทางกุศล ทุกคนสมบูรณ์พูนผล ทุกอย่างด้วยบุญที่ทำสาธุ ทั้งนี้ก็ต้องหมั่นทำความดีทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรมช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วยจึงจะเป็นการสร้างกรรมดีให้เกิดขึ้นกับตัวของตัวเองการที่เรามีจิตใจดีหรือตั้งใจดีทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องอุ้มบุญ แชนแนล เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่าหากท่านผู้ฟังยังเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดีสิ่งดีๆย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอน ครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ สาธุ